คือสิทธิ์ของสวัสดิการที่ให้ก็คือยังคงใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะส่วนสวัสดิการที่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ กองทุนประชารัฐนะคะว่า ค่าใช้จ่ายยังคงเป็นอัตราเดิมไหมค่าเดินทางยังคงเป็นเท่านี้ไหมหรือควรจะมีค่าอะไรมาเพิ่มรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟนะคะจะต้องปรับให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิตในปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะเรื่องของการ ยกเลิกที่การให้ใช้สิทธิ์เกิน500 บาทสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นโครงการเก่าเราเดิมเราเคยกำหนดให้ใช้เกินได้1ครั้งสำหรับเป็นโครงการที่ลงทะเบียนปี 60 นะคะเนื่องจากว่า ตอนนั้นที่เราใช้มันเป็นระบบออฟไลน์ที่เราให้ใช้เกิน1ครั้งเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปสถานีแล้วขาออกเงินไม่พอซึ่งเราจัดการไปหมดเรียบร้อยแล้วอันนี้ครม.รับทราบของการทำงานอันนี้ของเราอะค่ะอันนี้คือเรื่องเก่าทั้งหมดไม่เกี่ยวอะไรกับรอบปัจจุบันเลยค่ะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะเดินหน้าช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนค่าครองชีพของประชาชนในปีนี้ก็คาดการณ์กันนะครับว่าจะมีการเปิดให้สามารถลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งติดตามความคืบหน้าได้
ในปี 2568 นี้รัฐบาลมีแผนที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ทั้งนี้จึงได้มีการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์และสิทธิสวัสดิการ เพื่อให้ครอบคลุมกับการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนในปัจจุบันครับ
รัฐบาลได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศึกษาการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์ทั้งเก่าและใหม่ เพื่อให้ครอบคลุมกับการดำเนินงาน ป้องกันไม่ให้เกิดการเข้ามาสวมสิทธิ์ซึ่งในด้านเกณฑ์รายได้ครัวเรือนยังคงมีการพิจารณาอยู่ตามเดิม
คือสิทธิ์ของสวัสดิการที่ให้ก็คือยังคงใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะส่วนสวัสดิการที่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ กองทุนประชารัฐนะคะว่า ค่าใช้จ่ายยังคงเป็นอัตราเดิมไหมค่าเดินทางยังคงเป็นเท่านี้ไหมหรือควรจะมีค่าอะไรมาเพิ่มรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟนะคะจะต้องปรับให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิตในปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ
ส่วนประเด็นที่คณะรัฐมนตรีรับทราบเรื่องการยกเลิกใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐชำระค่ารถไฟฟ้า 500 บาท รองอธิบดีกรมบัญชีกลางชี้แจงว่าเป็นเงื่อนไขโครงการเดิมก่อนปี 2565 และไม่ได้ทำให้ผู้ถือบัตรได้รับสิทธิ์น้อยลง เพราะปัจจุบันผู้ถือบัตรได้รับสิทธิ์ค่าเดินทางมากกว่าในโครงการเดิม โดยอยู่ที่เดือนละ 750 บาท
เรื่องของการ ยกเลิกที่การให้ใช้สิทธิ์เกิน500 บาทสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นโครงการเก่าเราเดิมเราเคยกำหนดให้ใช้เกินได้1ครั้งสำหรับเป็นโครงการที่ลงทะเบียนปี 60 นะคะเนื่องจากว่า ตอนนั้นที่เราใช้มันเป็นระบบออฟไลน์ที่เราให้ใช้เกิน1ครั้งเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปสถานีแล้วขาออกเงินไม่พอซึ่งเราจัดการไปหมดเรียบร้อยแล้วอันนี้ครม.รับทราบของการทำงานอันนี้ของเราอะค่ะอันนี้คือเรื่องเก่าทั้งหมดไม่เกี่ยวอะไรกับรอบปัจจุบันเลยค่ะ
จากข้อมูลของกระทรวงการคลังพบจำนวนผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 มีผู้ได้รับสิทธิ์ราว 14 ล้าน9แสนคน แต่ปัจจุบันมีผู้ได้รับสิทธิ์ลดลงเหลือ 13 ล้าน5แสนคน และสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน จะยังได้รับเงินช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนได้ในปี 2568 นี้ซึ่งกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมรอคัดกรองคุณสมบัติหากผ่านตามเกณฑ์ใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่เพราะจะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นหนึ่งในความพยายามของรัฐบาลในการสร้างระบบสวัสดิการให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนและเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากสวัสดิการที่รัฐบาลจัดสรรให้ครับ